รด.สยองขวัญนัดและวินเรียนอยู่ชั้นม.6 วันมะรืนก็จะต้องไปเขาชนไก่เพื่อฝึกภาคสนามวินซึ่งติดธุระด่วนกับทางบ้านจึงได้ทำเรื่องแจ้งขอไม่เดินทางไปพร้อมกับทุกคนในช่วงเช้าเมื่อถึงวันเดินทางรถออกเดินทางจากกองพันทหารราบที่11ไปถึงเขาชนไก่จังหวัดกาญจนบุรีเวลาเที่ยงกว่าๆใครที่เคยมาฝึกจะรู้ดีว่าทั้งร้อนและฝุ่นเยอะมากนัดซึ่งเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่ก่อนหน้านี้รู้สึกเหมือนจะเป็นลมหน้าซีดเพื่อนที่เห็นเลยไปแจ้งครูฝึกทำให้นัดต้องถูกแยกไปพักที่โรงพยาบาลจนกว่าอาการจะดีขึ้นคืนนั้นทุกคนกางเต็นท์นอนในสนามส่วนนัดนอนที่ห้องพยาบาลโดยที่ข้างเตียงนัดคือเพื่อนจากอีกโรงเรียนหนึ่งที่ป่วยมาจากการฝึกเช่นกันเวลาประมาณ5 ทุ่มนัดตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำข้างห้องพยาบาลมีคนกำลังเข้าอยู่นัดรอสักพักประตูก็เปิดออกเป็นวินที่เดินออกมานัดทักทายวินแล้วบอกว่ากูสบายเลยได้นอนเตียงวินก็หัวเราะตอบแล้วบอกว่ากูมาถึงสักพักแล้วข้างนอกนี่มืดและเงียบมากเลยว่ะนัดเดินกลับมาที่เตียงเพื่อนข้างเตียงเข้ามากระซิบถามนัดว่าเมื่อกี้นายคุยกับใครอ่ะนัดบอกว่าเพื่อนสนิทเราเองเพื่อนข้างเตียงนัดสีเปลี่ยนทันทีก่อนจะพูดขึ้นว่าทำไมเพื่อนเลือดเต็มตัวอย่างนั้นล่ะเฮ้ย